สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพลนะครับ วันนี้อยู่กับเล็กพริกขี้หนูครับโอ้รถขุดของ SANY นะผู้ชม SY สามห้า ยู ครับ รถขุดขนาดสามตันครึ่ง รถขุดเล็กของ SANY ในแถบจังหวัดยโสธรเองก็ไม่ค่อยได้เห็นไม่ค่อยได้เจอนะครับ เห็น อ่า SY สามห้า คันนี้แหละครับคันแรกแล้วก็ น่าจะเป็นเจ็ดห้าอีกคันหนึ่ง แต่ว่าไม่มีโอกาสได้ถ่ายเลยครับคันนั้น เห็นแต่ผ่านๆนะผู้ชมไม่ได้ทำงาน อ๋อ ถึงจุด mark แล้วครับผู้ชมนี่จุด mark สีแดงๆเนี่ยนะครับสเปรย์ขีดไว้ตรงเนี้ย สเปคข้อมูลเครื่องยนต์อะไรยังไงผมเองก็ยังไม่ทราบครับผู้ชมเดี๋ยวผมจะ เขียนรายละเอียดไว้ใน ไว้ในคลิปเลยนะครับว่า ใช้เครื่องยนต์อะไรกี่แรงม้ากี่สูบนะครับ งานขุดหลุมวาง เสาไฟส่องสว่างข้างทางน่าจะเป็นน่าจะเป็นคลิปที่สามนะครับผู้ชม เท่าที่จำได้นะครับน่าจะเป็นคลิปที่สามที่ช่องช.วัชรพลมีโอกาสได้มาถ่ายทำนะครับ คันแรกที่เจอก็จะเป็นคูโบต้านะผู้ชมนะ ขนาดสามตันนะครับ ตู้แอร์นะครับ เค เอ เก้าหนึ่ง สาม ตู้แอร์ แล้วก็จะเป็นของยันมาผู้ชม วิดีโอสามห้านะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็น SANY ครับ เอส วาย สามห้า ยู โอ้ ความจำอย่าเพิ่งเต็มเนอะความจำ อ๋อใช้การสไลด์นะผู้ชมนะ ใช้การสไลด์ของ ตัวบูมนะครับเนี่ย เอามีสายเข้า โอ้ปุ้งกีนี่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง นะผู้ชมปุ้งกีเขา ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ลูกบาศก์เมตรครับ เอา พาผู้ชมเปลี่ยนมุมหน่อยครับ ปลาเขาเอาลงลึกกี่เมตรครับนี่ ร้อยสามสิบเนาะโอ้เมตรสามสิบเซนคุณผู้ชม โอ้ใบดันใหญ่ผู้ชม ใบดันกว้างมันครับ ช่วงล่างเขากว้างนะผู้ชมนะ เนาะ เอาสำหรับท่านใดนะครับที่มีใจรักในเครื่องจักรหนักนะครับ มีใจรักใน รถขุดนะครับสามารถรับชมกันได้นะครับสำหรับ ช่อง YouTube ช.วัชรพล แล้วก็ติดตามกันได้ผู้ชมสำหรับ เพจ Facebook ช.วัชรพลนะครับ เข้าไปติดตามกันได้ครับมี คลิปมีรูปภาพนะครับลงทุกวันนะครับผู้ชม เกี่ยวกับรถขุดรถ แทรกเตอร์นะครับทุกอย่างครับที่เป็นเครื่องจักรนะครับ สำหรับท่านใดเองนะครับที่ติดตามรับชมกันอยู่ในช่องช.วัชรพลนะครับท่านสามารถเข้าไปรับชมใน playlist ได้นะครับว่าท่านต้องการรับชมเป็นหมวดหมู่แบบไหนนะครับ จะมีรถ dump หกล้อ สิบล้อรถพ่วงนะครับ รถบดรถ motor grader รถเกี่ยวข้าว รถ mobile crane นะครับ แต่ถ้าเป็นรถขุดนี่ก็จะเยอะหน่อยครับผู้ชมสำหรับช่องช.วัชรพลเอง แต่ว่าทางช่องก็ทำการแยก playlist ไว้ให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ รถขุดขนาด หนึ่งตันถึงห้าตันครับ หกตันถึงเก้าตัน สิบตันถึงสิบสี่ตันนะครับแล้วก็จะเป็นสิบห้าตันถึงสิบแปดตัน อันนี้ก็คือไซส์กลางไซส์เล็กครับ ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นยี่สิบตันถึงยี่สิบห้าตันครับ แล้วก็จะเป็นไซส์ใหญ่เลยยี่สิบห้าตันถึงสามสิบตัน สี่สิบตันเองก็มีผู้ชมสี่สิบตันแปดสิบตันนะครับช่องช.วัชรพลก็สร้าง playlist ไว้ให้ท่านแล้วนะครับสามารถเข้าไปรับชมกันได้นะครับ ใครที่ติดตามกันอยู่ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่หลงเข้ามาดูเป็นคลิปแรกครับฝากกดติดตามช่องช.วัชรพลด้วยนะครับแล้วก็กด See First หรือว่ากดการแจ้งเตือนนะครับกดกระดิ่ง ให้ทางช.วัชรพลด้วยนะครับ เอาคันนี้เองก็ปล่อยเช่านะผู้ชมนะ สามารถเช่าได้นะครับ ติดต่อมาเลยครับศูนย์ แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หก สี่ สอง หกนะครับโอ้ รถขุดขนาดสามตันครึ่งครับเหมาะมากกับงานอเนกประสงค์ ขุดได้ดันได้ผู้ชมวางท่อระบายน้ำวางท่อประปา รับงานบ้านๆรับงานหลวงก็ได้ผู้ชมนี่แหละครับงานหลวง วางเสาไฟ ผมไม่แน่ใจนะครับวันนี้ว่าใช้เครื่องยันมาหรือว่า หรือว่าเครื่องของคูโบต้า คันนี้เองใช้เป็น roller สี่ตัว carrier หนึ่งตัวครับ โอ้ใช้เป็น roller ทั้งหมดเลยผู้ชม ด้านล่างด้านล่าง roller สี่ตัวด้านบน มีตัวหนึ่งครับรองรับใบ track นะครับใช้เป็น roller เหมือนกันไม่ได้เป็น carrier ใบ track ก็ อยู่สามสิบเซนครับผู้ชมหรือว่าหนึ่งฟุตนะครับหนึ่งไม้บรรทัด ใบดันก็ค่อนข้างจะกว้างผู้ชมน่าจะดันดีเหมือนกันนะนี่ เป็นตู้แอร์ปรับอากาศครับ คันนี้เองก็ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ชั่วโมงครับผู้ชม ถือว่าสวยอยู่เหมือนกันนะครับในรถขุดของ SANY ค่าตัวก็น่าจะพอๆกันละครับกับตัวยันมาหรือว่าโคโบต้านะตัว ยู สามสิบห้า กับตัว วี โอ สามสิบห้า นะครับ เอา เรียบร้อยแล้วผู้ชมน่าจะเสร็จแล้วครับหนึ่งหลุมใช้เวลาประมาณสิบนาทีนะครับผู้ชม ไม่ถึงสิบนาทีครับประมาณ แปดเก้านาที รับชมกันต่อคลิปหน้า อี พี หน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First หรือว่ากดกระดิ่งให้ทางช่องชอวัชรพลด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆตอนที่ช่องอัพคลิปลงนะครับ สำหรับวันนี้ผมแล้วก็ SANY เอส วาย สามห้า ยู ต้องขอลาผู้ชมไปก่อนนะครับ ลาแล้วครับ